สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ชาแนลเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เฒ่าขี้โม้จะไม่ขอพูดเรื่องของคดีนะครับ เพื่อนๆครับ พูดไปมันก็เหมือนกับว่าจะมีผลในทางด้านลบมากกว่าครับ แต่ก็ยังคงเข้าใจดีนะครับ เข้าใจดีทุกๆอย่างแหละครับ แล้วก็เข้าใจโลกเข้าใจสังคมดีครับ ไม่ว่าจะพูดให้มันดีให้มันฟังง่ายอย่างไร ให้เข้าใจง่ายอย่างไรก็ตามครับ มันก็ย่อมมีผล กระทบอยู่ดีนั่นแหละครับ อยากให้ทุกๆคนใจกว้างๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆช่องครับ ไม่ว่าเราอาจจะนำเสนอเรื่องราวที่มันขัดแย้งกันก็ตาม แต่นานาทัศนคตินานาเหตุผล ย่อมเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอครับ เพื่อนๆครับ แลกเปลี่ยนกันฟังนะครับ มันก็จะสวยงามเกิดประโยชน์ทั้งตัวเองทั้งผู้ฟังนะครับ การออกมาพูดในจุดนี้ก็ต้องยอมรับกติกาของสังคมด้วยนะครับ มันก็ต้องมีทั้งคนชอบคนชังเป็นธรรมดานะครับ การกระทบกระทั่งกันบ้างมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ปกติครับ ผู้ชมผู้ฟังและสังคม เขาก็จะตัดสินเองครับ เฒ่าขี้โม้ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆช่องทุกๆคนนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเดินหน้ากันต่อไปนะครับ ท่ามกลางความคิดที่มันหลากหลายที่มันแตกต่างกันได้ละครับเพื่อนๆครับ จะได้แลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนทัศนคติแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับแลกเปลี่ยนเหตุผลซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้เฒ่าขี้โม้จะไม่พูดเรื่องคดีนะครับเพื่อนๆครับแต่จะพูด <laughs> ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จะพูดถึงความผิดพลาด ความเข้าใจผิดของตัวเอง ที่เฒ่าขี้โม้เข้าใจว่าเข้าใจผิดมาทั้งชีวิตนะครับ พูดถึงการที่เป็นคนตกยุคตกสมัยตกเทรนนะครับ พูดถึงเรื่องที่มันสับสนในชีวิต ตอนนี้เฒ่าขี้โม้ทำตัวไม่ถูกนะครับ วางตัวไม่เป็น ไม่เข้าใจโลก คลิปนี้จึงมีชื่อว่า คนดีศรีสถุนครับ ตอนเด็กๆ เฒ่าขี้โม้จำได้นะครับเพื่อนๆครับ ความหมายของคำว่าคนดี แต่ว่าเมื่อถึงวันนี้ล่ะครับ ความหมายคำว่าคนดีที่เฒ่าขี้โม้เคยถูกสั่งถูกสอนมานั่นนะครับ จากคนยุคก่อน เฒ่าขี้โม้ถูกอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กครับ ผู้ใหญ่บอกว่าให้เป็นเด็กดี พอโตมาแล้วก็ให้เป็นคนดีนะ การเป็นคนดีได้ มันไม่ใช่แค่เพียงว่าเราไม่ทำชั่วเพียงอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆครับ เราต้องเป็นคนที่มีสัมมาคารวะ มีมารยาท รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ รู้จักสูง รู้จักต่ำ ไม่ใช่ไฮโลนะครับ เพื่อนๆครับ หมายถึงรู้จักที่สูงที่ต่ำนะครับ รู้จักกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณนะครับ ต่อบุปการี พูดจาก็ต้องสุภาพไพเราะ เป็นคนต้องอ่อนโยนครับ อ่อนหวาน มีเหตุมีผล ต้องเรียนหนังสือให้มันมากๆครับ จะได้เก่งๆ จะได้มีความรู้เยอะๆ ส่งเสริมทั้งสมองซีกซ้ายซีกขวาแล้วครับ ต้องรู้ทั้ง อี คิว ทั้ง ไอ คิว นะครับ ให้มันสมดุลกัน แล้วก็อีกหลายต่อหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมารยาทนะครับ มารยาทก็ต้องดีด้วย จะกินจะอยู่จะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนจะพูดจะจา จะหัวเราะจะยิ้ม หรือว่าจะร้องไห้นะครับ ก็ต้องมีสติ ยิ่งคนที่เป็นผู้ชายด้วยนะครับ ก็ต้องรู้จักมีความรับผิดชอบให้มันสูงครับ รู้จักบวชเรียนให้พ่อแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองสักครั้งหนึ่งในชีวิต นั่นคือสิ่งที่ลูกผู้ชายจะต้องทำครับ เป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนครับ โตไปก็จะได้มีครอบครัวเป็นแม่ศรีเรือนนะครับ รู้จักทำงานบ้าน รู้จักรักนวลสงวนตัว ต้องสุภาพเรียบร้อยเรียบร้อยอ่อนหวาน จะพูดจะจาไม่เอะอะโวยวาย ไม่พูดเสียงดังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่มันแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้ไม่อาจที่จะสาธยายความหมายของคำว่าคนดีได้หมดล่ะครับ นี่เพียงแค่บางส่วนครับ แต่อยู่มาอยู่มาจนอายุวัยเกษียณนี่แหละครับ จนอายุล่วงเลยมาถึงหกสิบปี เฒ่าขี้โม้รู้สึกว่าวันนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกต่อไปแล้วล่ะครับ เพื่อนๆคิดอย่างไรครับ เฒ่าขี้โม้เห็นผู้คนในสังคมยุคใหม่ ยุคเทคโนโลยี การสื่อสารไร้พรมแดนนี่แหละครับ เขาประพฤติเขาปฏิบัติกัน เขาก็ทำกันแบบนี้เองล่ะครับ เขาต้องหยาบคายครับเพื่อนๆครับ ผู้คนถึงจะยกย่องเชิดชูให้กำลังใจกันมากมาย มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆครับ แล้วคนโง่ๆเง่าๆอย่างเฒ่าขี้โม้ มันก็ต้องสับสนเป็นธรรมดาล่ะครับ คิดต่างๆนานา สารพัดสารเพครับ คิดไม่ออกครับเพื่อนๆครับคิดไม่ออกสักที ว่าตัวของเฒ่าขี้โม้นี่มันไปตกหลุมตกยุคอยู่ที่ตรงไหนนะครับ มันสับสนงงงวยไปหมดแล้วล่ะครับชีวิตนี้ครับ เฒ่าขี้โม้มองเห็นคนเขาพูดจาหยาบคายครับเขาด่าพ่อด่าแม่ ด่าพระด่าเจ้าด่าผู้มีพระคุณ เรียกว่าด่าโคตรพ่อโคตรแม่คนอื่นครับ สบถด่าสาปแช่งเหี้ยสัตว์เต็มปากเต็มคำ แล้วก็เผยแพร่ออกไปในสื่อสาธารณะในวงกว้างครับ แบบไม่สะทกสะท้านหรือว่าไม่รู้ไม่ได้รู้สึกผิด แต่ มันกลับกลายเป็นมีคนมายกย่องสรรเสริญเชิดชู เทิดทูนคนประเภทนี้ว่าเป็นคนดี ตอนนี้เฒ่าขี้โม้ขนานนาม ว่าคนดีศรีสถุนนี่แหละครับ เฒ่าขี้โม้ก็เฝ้าหาคำตอบนะครับเพื่อนๆครับ คำว่าคนดีในโลกยุคใหม่จนถึงวันนี้ ถึงได้รู้คำตอบ ว่าคนดีศรีสถุนมันต้องหยาบคายมันต้องก้าวร้าวต้องรุนแรง ไอ้ที่เราถูกสั่งถูกสอนอบรมมาตั้งแต่เกิดมันใช้ไม่ได้อีกต่อไปละครับ และในที่สุด ที่ติดตามหาคำตอบมาตลอดระยะเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมาล่ะครับ เฒ่าขี้โม้ก็พอที่จะสรุปได้ล่ะครับเพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้ได้พบเน็ตไอดอลแล้วครับ คนที่จะเป็นแบบอย่างคนดีศรีสถุนให้กับเฒ่าขี้โม้ได้ครับ เป็น เรียกว่าเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต มีทั้งฝ่ายชาย แล้วก็ฝ่ายหญิงครับ ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา เฒ่าขี้โม้ติดตามมาตลอดครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับ ไม่ว่าทั้งต้นแบบของฝ่ายชายหรือว่าต้นแบบของฝ่ายหญิงที่เฒ่าขี้โม้กำลังจะพูดถึงนี้นะครับ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาเด็ดจริงๆนะครับ เขาเด็ดสุดๆเลยครับเพื่อนๆครับ พวกเขาได้แสดงความเป็นคนดีศรีสถุนออกมาให้โลกได้ชมได้ประจักษ์แบบสุดยอดไปเลยครับ เฒ่าขี้โม้ประทับใจแล้วก็เข้าใจในความหมายที่ว่า คนดีศรีสถุนชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรม มากขึ้นเลยครับเพื่อนๆครับ จริงๆเฒ่าขี้โม้ติดตาม เน็ตไอดอลทั้งสองคนนี้นะครับที่จะมาเป็นต้นแบบให้กับเฒ่าขี้โม้ได้นะครับ ตั้ง สองสาม ปีมาแล้วล่ะครับเพื่อนๆครับ เรียกว่าตั้งแต่ที่เขาเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เฒ่าขี้โม้ไม่ชอบครับ เฒ่าขี้โม้กลัวครับ กลัวมากๆ ทางฝ่ายชายดิเฒ่าขี้โม้กลัวครับ กลัวว่าฟังเพลินไปพอเวลาที่เขาจะจบไลฟ์สดของเขานะครับ เขาจะพนมมือขึ้นแล้วก็ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เหมือนจะอวยพรให้อะไรประมาณนั้นนะครับ เฒ่าขี้โม้กลัวมากๆครับเพื่อนๆครับ กลัวอะไรรู้ไหมครับ กลัวว่าคนที่ศีลต่ำๆเนี่ย จะมาอวยพรแล้วก็หลอกให้เรายกมือไหว้รับพรนั้นนะครับ เพื่อนๆครับ มันผิดนะครับ เพื่อนๆครับ โดยปกติมันต้องคนที่ ต้องมีศีลสูงนะครับ แล้วก็อวยพรให้คนที่มีศีลต่ำมากกว่าอย่างนั้นนะครับ เฒ่าขี้โม้กลัวครับ เวลาฟังหรือว่าชมไลฟ์สดของเขาทุกครั้งครับ เวลาที่ใกล้ๆจบ เฒ่าขี้โม้ต้องรีบปิดก่อนครับ รีบปิดซะก่อนนะครับ อย่าให้ทันตอนที่เขาเริ่มยกมือขึ้นมาพนมนั่นแหละครับ ส่วน ทางเน็ตไอดอลฝ่ายหญิงที่จะเป็นต้นแบบของเฒ่าขี้โม้นี่ เฒ่าขี้โม้ยิ่งกลัวหนักเข้าไปอีกแหละครับ เพื่อนๆครับ กลัวมากๆครับ คือเธอตะโกนนะครับ เธอไม่ได้พูดอย่างที่เราเราพูดกันนะครับ เพื่อนๆครับ เธอตะโกนสุดเสียงเลยล่ะครับ เฒ่าขี้โม้ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเธอจะตะโกนของเธอทำไมนะครับ และที่กลัวมากกว่านั้นนะครับ คือเธอชอบร้องเพลงครับ เพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้ก็ไม่เข้าใจอีกแล้วครับ จะร้องไปทำไมนะครับ คือไม่รู้จะร้องทำไมว่าอย่างนั้นนะครับ ขนาดลูกน้องของเฒ่าขี้โม้เองนะครับ เคยเปิดแล้วเขาได้ยินว่าใครร้องเขาก็เดินมาดูครับ เขาก็บ่นว่าอยากสีหากอยากสีหากนะครับ มันหมายถึงว่าอยากจะอ้วกอะครับ เพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้เข้าใจว่าคงมีใครไปชมเธอนะครับ คือ ใครๆก็รู้ครับว่ามันฟังแล้วมัน มันไม่เจริญหูเลยนะครับ แต่บางทีอยากจะเอาใจก็เลยชม เธอก็เลยเข้าใจครับ เข้าใจว่าเธอร้องเพลงเพราะอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆคงนึก จินตนาการได้นะครับ เวลาที่ใครอยากจะร้องเพลง แล้วอยากจะนึกถึงภาพใคร อยู่ในสมองในจินตนาการนะครับ ก็เลยเข้าใจว่าตัวเองร้องเหมือนคนนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เฒ่าขี้โม้กลัวจริงๆครับ กลัวเธอร้องเพลงนะครับ กลัวเธอพูดตะโกนตะเบงออกมาสุดๆเสียงอย่างนั้นนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เธอหัวเราะได้หลากหลายครับ หลากหลายเสียง หลากหลาย เอ่อ เรียกว่า หลากหลายลีลา หลายสไตล์การหัวเราะนะครับ โอ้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 อะไรอย่างนี้นะครับ เฒ่าขี้โม้กลัวมากครับ แล้วก็เหนื่อยมากทุกๆครั้งนะครับ นั่นยังไม่รวมสีหน้าท่าทางมือไม้ป่ายแปะไปทั่วนะครับ ไปกันใหญ่เลย แล้ว ถ้าถามว่าไม่ชอบตรงไหนก็ไม่ชอบตอนที่เวลาเธอกินไปด้วยแล้วเธอก็ไลฟ์สดไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับ แต่เพื่อนๆครับ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเธอก็ได้สำแดงฤทธิเดชออกมาให้ชาวโลกได้ประจักษ์ไปแล้วนะครับ เฒ่าขี้โม้ต้องยอมยกธงขาว แล้วก็ต้องขอบอกเพื่อนๆแบบตรงไปตรงมานะครับ เฒ่าขี้โม้ ยอมรับครับยอมรับว่าเธอสุดจัดจริงๆครับ เธอเด็ดจริงๆครับ แล้วเฒ่าขี้โม้ก็เลยคิดว่าจะศึกษาครับ ให้เธอเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็อาจจะเป็นต้นแบบทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายนั่นแหละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เรื่องของคนดีศรีสถุนของยุค การสื่อสารไร้พรมแดนนะครับโลกแห่งเทคโนโลยีกำลังเจริญก้าวหน้าถึงขีดสุดนี่แหละครับ มันทำให้อะไรต่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหมดทั้งโลกล่ะครับ เฒ่าขี้โม้อยากจะเริ่ม โม้เรื่องของต้นแบบฝ่ายหญิงให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนนะครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมาครับ เธอได้ปล่อยทีเด็ดออกมาแล้วล่ะครับเพื่อนๆครับ ใครๆก็ต้องประจักษ์ เฒ่าขี้โม้ยังต้องเอามือกดกอดอกเลยนะครับเพื่อนๆครับ นึกไม่ถึงครับ นึกไม่ถึงว่าเธอสามารถที่จะเป็นคนดีศรีสถุนได้ถึงเพียงนี้นะครับ เธอด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาครับ จริงๆครับเพื่อนๆครับเธอด่าไอ้เหี้ยครับ เธอด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาได้อย่างไรไม่ทราบล่ะครับ แล้วเธอก็ด่าแม่ตัวเองแล้วครับ เธอบอกว่าแม่ คนที่เบ่งเธอออกมาเนี่ย ยังไม่รู้จักเธอดีพอเธอว่างั้นล่ะครับเพื่อนๆครับ ไม่เคยรู้เลย ว่าเธอไม่เคยทำร้ายใคร และเธอ ก็มีแต่ยอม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 มาตลอด เธอไม่ได้พูดสำเนียงแบบเฒ่าขี้โม้นะครับเธอตะโกนสุดเสียงนะครับเพื่อนๆครับ เธอบอกว่าแม่ ไม่รู้จักเธอนั่นแหละครับ เธอยอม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 จนใครๆโดยเฉพาะน้องๆคิดว่าเธอโง่ครับ เธอยอมรับออกมาเองครับเพื่อนๆครับเธอยอมรับว่าเธอโง่แต่อันนี้ไม่แปลกครับเฒ่าขี้โรสเฒ่าขี้โม้ ทราบมานานแล้วครับ ทราบมาตั้งแต่ นู่นนะครับปฐมเหตุนั่นแหละครับทราบมาตั้งแต่ตอนเริ่มเรื่องแหละครับว่าเธอไม่ได้ฉลาดแล้วครับ แล้วเธอก็ด่าแม่ตัวเองอีกนะครับ ด่าไปหลายเรื่องแล้วครับเพื่อนๆครับ ด่าไปถึงเรื่องของสร้อยอะไรนะครับสร้อยทองเส้นเท่าหนวดกุ้งของเธอนะครับ ที่ให้แม่ไป แล้วก็แม่ ก็ไปหลงเชื่อใครไม่รู้ละครับแล้วก็เอาไปขายกินซะเธอว่าอย่างนั้นนะครับ ต่อให้เธอมีทองเป็นรถๆในวันนี้นะครับ เธอก็ไม่ให้มัน เธอ เธอพูดผิดอะไรสักอย่างครับเพื่อนๆครับเธอเรียกแม่เธอว่ามันครับ ดูสิครับเพื่อนๆครับเธอสุดยอดมากแค่ไหนครับ เอาแม่มาด่าออกสื่อเผยแพร่ออกไปเลยนะครับคนดูหลายหมื่นนะครับเพื่อนๆครับมีการแชร์กันออกไปอีกด้วยซ้ำไป เธอสุดจริงๆครับเพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้ก็เลย ต้องยอมรับว่าให้เธอเป็นเน็ตไอดอลเป็น ต้นแบบของคนดีศรีสถุน ที่เฒ่าขี้โม้คิดว่ากำลังจะเปลี่ยน ตัวเองนี่แหละครับ จากนั้นเธอก็ด่าผู้ชายอีกคนล่ะครับด่าไอ้เหี้ยล่ะครับเพื่อนๆครับโอ้หยาบคายมากๆเฒ่าขี้โม้ไม่กล้าไม่กล้าเอามาโม้ให้เพื่อนๆฟังล่ะครับ เธอด่าผู้หญิงอีกคนหนึ่งอีกนะครับ หยาบคายมากครับเพื่อนๆครับ แต่ ยิ่งเธอหยาบคายมากเท่าไหร่เธอตะเบงเสียงดังขึ้นเท่าไหร่นะครับ สติกเกอร์รางวัล ก็โยนมาให้เธออยู่ตลอดเวลาล่ะครับเรียกว่าก้องแก้งก้องแก้งมาเลยครับเพื่อนๆครับ ดูสิครับเพื่อนๆครับ คนดีศรีสถุนต้องหยาบคายครับต้องถอยต้องสถุนอย่างนี้ครับ มันถึงจะเจ๋งครับ เฒ่าขี้โม้เข้าใจแล้วครับ แล้วเพื่อนๆทราบไหมครับการที่เธอตะเบงเสียงตะโกนพูดออกมาอย่างนี้นะครับ มันมีนัยยะแอบแฝงด้วยครับ คือเธอกำลังถ่ายทอด วิธีการพูดวิธีวิธีการแสดงบทของคนดีศรีสถุนเนี่ยครับ ถ่ายทอดไปยังลูกๆของเธอด้วยครับ เพราะเธอตะโกนให้เสียงมันดังลั่นทุ่งไปอย่างนั้นนะครับ เรียกว่าฝาบ้านแทบแตกกันไปเลยล่ะครับ เฒ่าขี้โม้เพิ่งมาทราบตอนหลังนี่เองครับ ว่าเธอกำลังคายตะขาบในปาก ส่งมอบให้กับรุ่นลูกอีกต่อไปแล้วล่ะครับเพื่อนๆครับ ช่างกล้าจริงๆนะครับ เฒ่าขี้โม้ก็มานั่งประเมินหลังจากที่ฟังจบนะครับ เข้าใจว่าการอยากเป็นคนดีศรีสถุนของเฒ่าขี้โม้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะอยากจะให้ผู้คนมายอมรับเหมือนกับพวกเธอนั่นแหละครับ แต่มันทำยากจริงๆครับเพื่อนๆครับ ไม่ต้องอะไรมากละครับ ถ้าแค่เพียงว่าพูดไปด้วยร้องเพลงไปด้วยหรือว่าทานข้าวไปด้วยร้องเพลงไปด้วยบ่นไปด้วยด่าไปด้วย เฒ่าขี้โม้พอที่จะฝึกฝนได้นะครับ พอที่จะทำได้อยู่ แต่ที่ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ด่าแม่ตัวเอง หรือว่าตะโกนพูดเนี่ยครับเฒ่าขี้โม้คิดว่าเฒ่าขี้โม้ไม่น่าจะทำได้ล่ะครับเพื่อนๆครับ แต่ ก็คิดว่าจะรับเอาไว้คิดนะครับไว้พิจารณาแต่ตอนนี้ก็แบ่งแบ่งใจให้แล้วล่ะครับว่าจะให้เป็นต้นแบบ เพราะเหตุว่าเธอเด็ดจริงๆครับเพื่อนๆครับ กลับมาที่ทางเน็ตไอดอลทางฝั่งฝ่ายชายของเฒ่าขี้โม้นะครับ อันนี้ แตกต่างกันครับเพื่อนๆครับ คนนี้แตกต่างคนตรงที่ เขาน่าจะรักพ่อรักแม่ครับ เขาปกป้องพ่อแม่ของเขาครับ แต่ เขาก็ด่าพ่อ พ่อแม่เมียนะครับด่าพ่อตาแม่ยายสาดเสียเทเสียมาแล้วล่ะครับหลายครั้ง ทุกๆครั้งที่เขาด่านะครับ เมียเขาก็นั่งหัวโดอยู่ข้างๆแหละครับเพื่อนๆครับ นี่คือพฤติกรรมของคนดีศรีสถุนนะครับต้องส่งเสริมผัวให้ด่าพ่อด่าแม่ตัวเองนะครับ ด่าพี่ด่าน้องตัวเองนะครับเชิญตามสบาย สนับสนุนด้วยนะครับ อันนี้น่าจะทำยากนะครับเพื่อนๆครับทำยากมากๆครับ ถ้าอยู่ทางฝั่ง เรียกว่า พูดตรงๆนะครับเพื่อนๆครับ ทางบ้านเฒ่าขี้โม้ทางภาคใต้ ทำอย่างนี้ไม่ได้เลยครับ อาจจะถึงขั้นถูกจุดธูปเรียกมากินข้าวเลยก็ได้ครับ อาจจะต้องไปเคาะนะครับสามครั้งจุดธูปแล้วก็เรียกให้มากินข้าวก็ได้ครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แต่ ทุกๆครั้งที่มีคนด่าว่าพ่อแม่ของเขานะครับเขาจะออกมาปกป้องสุดฤทธิ์ครับ เรียกว่าสุดฤทธิ์สุดเดชเขาหวงพ่อหวงแม่เขามากครับ พ่อแม่กูใครอย่าแตะ แล้วเมียเขาครับ ก็ออกมาปกป้องยิ่งกว่าตัวเขาซะอีกนะครับ ออกมาปกป้องพ่อตาแม่ยาย นี่คือพฤติกรรมของคนดีศรีสถุนเนี่ยครับเพื่อนๆครับ เป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดามิตรรัก แฟนๆของพวกเขาแล้วครับ เรียกว่าสรรเสริญยืนยอกันเต็มที่ไปเลยครับ ช่วงสองวันที่ผ่านมาครับผู้ชายคนนี้ก็เด็ดสุดไม่แพ้กันล่ะครับเพื่อนๆครับ เรียกว่า ทั้งด่าไอ้เหี้ยอีเหี้ย มีด่าแม่ด้วยล่ะครับเพื่อนๆครับ ด่าแม่คนอื่นด้วยนะครับ แล้วมา ตอนหลังเนี่ยนะครับเฒ่าขี้โม้ยังทำใจไม่ได้ครับ ยังรับไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าจะเข้าข่ายการคุกคามทางเพศด้วยนะครับ เมื่อเขาพูดออกไปในไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายทอดออกไปในที่สาธารณะนะครับ เขาท้าผู้หญิงคนหนึ่ง เขาขอผู้หญิงคนหนึ่งจูบปากครับ เพื่อนๆดูสิครับ เขาทำอย่างนี้จริงๆนะครับ แต่เฒ่าขี้โม้ไม่ได้แปลกใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยพูดมากกว่านี้นะครับเขาพูดเรื่องข้างหน้าข้างหลังอะไรนะครับพลาดยังไงแล้วก็มีลูกอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้ไม่สามารถที่จะพูดออกสื่อได้ละครับ แล้วก็ มันไม่ได้คุกคามทางเพศแค่น้อยๆนะครับ เขายังท้าผู้ชายอีกคนหนึ่งที่รู้จักกับเขานั่นแหละครับ อืม เฒ่าขี้โม้จะพูดว่าอย่างไรดีครับ คือเขาไปชวนผู้ชายคนนั้นมาร่วมเพศครับ จริงๆครับเพื่อนๆครับ เขาพูดออกไปอย่างนั้นจริงๆ เขาบอกให้หันก้นมาให้เขาอะไรอย่างนี้นะครับ มันสุดจริงๆนะครับเพื่อนๆเขาสุดยอดจริงๆครับ สุดยอดสถุนมากๆเลยครับ ควรค่ากับคำว่าคนดีศรีสถุนจริงๆครับ แล้วยังมีเรื่องอื่นๆอีกตั้งมากมายก่ายกองล่ะครับเพื่อนๆครับ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่สถุนต่ำนะครับ ถ่อยสุดๆแล้วครับ ที่สองคนที่เป็นเน็ตไอดอลของเฒ่าขี้โม้นี่เอามาใช้นะครับ แล้วบรรดาคนที่ชื่นชอบพวกเขาก็ชอบครับเพื่อนๆครับ เขาชอบมากๆเลยนะครับ เฒ่าขี้โม้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าเขาเป็นคนประเภทเดียวกันหรือเปล่า เป็นคนที่ อยู่ในประเภทที่เขาเรียกคนดีศรีสถุนหรือเปล่าไม่ทราบครับ แต่เขาเขาชอบครับ เขายกย่องเขาเชิดชูกันครับ จริงๆครับเพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้เข้าใจดีที่สุดแล้ววันนี้นะครับว่าการที่อยากให้ผู้คนมาชมชอบยกย่อง มาสรรเสริญเยินยอเรา มาอุปถัมภ์ค้ำจุนเรา นะครับ มาเป็นกำลังใจให้เรา เราควรทำยังไง รู้ดีแล้วครับ เราต้องหยาบคายครับเพื่อนๆครับ ต้องพูดจาหยาบคาย ลามกจกกระเปรตครับ เราต้องด่าพ่อด่าแม่ คนอื่นครับ หรือว่าพ่อแม่ตัวเองเราก็ต้องด่าด้วยครับ ด่าโคตรพ่อโคตรแม่คนอื่นด้วยครับ ไลฟ์สดเผยแพร่ออกไปเลยครับ ด่าพ่อด่าแม่นะครับ พูดจาคุกคามทางเพศ พูดแต่เรื่องลามกนะครับ ต่างๆนานาครับ เมื่อเราทำอย่างนี้ได้ ผู้คนก็จะมาชื่นชอบเราเองครับ เฒ่าขี้โม้เข้าใจดีแล้วครับ เพื่อนๆครับ เข้าใจดีแล้วจริงๆครับ แต่ ที่ยังสับสนชีวิตอยู่ก็คือ ไม่แน่ใจครับ ว่าตัวเองจะทำอย่างพวกเขาได้หรือเปล่าครับ เฒ่าขี้โม้ก็อยากอยากนะครับ เพื่อนๆครับ อยากให้มีผู้คนมาติดตามมากๆครับ อยากให้ผู้คนมาชื่นชอบมายกย่องเฒ่าขี้โม้มากๆครับ แต่ตอนนี้ ต้องขอคิดก่อนนะครับ ว่าจะทำอย่างไร คือเฒ่าขี้โม้ไม่ได้ทำมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เพื่อนๆครับ เพิ่งมาแก้ไข เรียกว่าต้องเปลี่ยนชุดความคิดแก้ไขพฤติกรรมที่เคยทำมาตั้งแต่เด็กๆกันเลยทีเดียวล่ะครับ มันก็คงต้องใช้เวลาสักหน่อย มันคงสู้ผู้คนที่เขาเป็นมาแต่กำเนิดแล้วไม่ได้นะครับ คือเขาเป็นคนดีศรีสถุนมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ เรียกว่าเป็นคนดีศรีสถุนมาโดยกมลสันดานแล้วอย่างนี้นะครับ เขาก็คงเป็นได้ แต่เราไม่เคยเป็นเนี่ยต้องไปฝึกฝนก็คงจะต้องใช้เวลานานครับ อืม มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ แต่ถ้าเป็นยุคของเฒ่าขี้โม้นะครับ เขาไม่ได้เรียกว่าคนดีศรีสถุนละครับ เขาเรียกว่า ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะครับ เพื่อนๆครับ จริงๆครับ สำหรับคลิปนี้เฒ่าขี้โม้ก็ต้อง ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปที่ไร้สาระนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้มีความหมายแต่อย่างใดครับนำมาโม้มาเล่าเล่นๆกับเพื่อนๆเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะครับ มีความสุขกับทุกๆสิ่งอย่างรอบๆตัวเรา เฒ่าขี้โม้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ